สวัสดีค่ะ ก็ยังอยู่กับน้องบัวแก้วอีกเช่นเคยเนาะก็คือตะกี้ก็ถ่ายวิวให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ น้องแก้วจะมาชี้แจงในเรื่องลงคลิปของน้องแก้วเนาะเมื่อวานเนี่ยน้องแก้วเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเอ่อตอนเช้าแต่กลับไปไปลงคลิปนะคะ ตอนประมาณหนึ่งทุ่มเนาะแล้วก็คือน้องแก้วก็คือลงคลิปแล้วก็นอนเลยทันทียังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นกันค่ะ คือมาลงคลิปสั้นๆ ให้ทุกคนได้เห็นก่อนในตอนเช้านะคะ แล้วก็อาจจะมีลงคลิปยาวในตอนบ่ายนะคะ ก็ฝากติดตามน้องแก้วด้วยนะคะ ก็คือสำหรับตอนนี้เนาะก็อยู่หน้านะคะ ก็เลยจะเอ่อยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าแชทของพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอโทษแล้วก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอจากพี่พี เอฟ ซี มากที่สุดนั่นก็คือกำลังใจค่ะทุกๆคนฝากกำลังใจให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ วันนี้น้องแก้วมานาด้วยธนาคารนะคะ ตอนนี้เนี่ยปากก็ซีดมากธนาคารก็แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะตกใจก่อนหรือเปล่านะคะ ถ้าเห็นน้องแก้วในลุคนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ที่นาที่จะมาเกี่ยวในวันนี้ค่ะ จะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ทุกคนขอกำลังใจหน่อยค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือขอโทษพี่ๆทุกคนนะคะ ก็อย่าเพิ่งเฮ้ยน้องแก้วไม่ตอบแชทเลยน้องแก้วไม่ตอบคอมเมนต์เลย ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่าเอ้ยน้องแก้วเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายหรือเปล่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหยุดก่อนนะคะ คือน้องแก้วมานาค่ะ ก็ขอขอบคุณที่เป็นห่วงน้องแก้วนะคะสำหรับตอนนี้ก็ขอลงนาก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ